เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ห้ามหัวร้อนบู แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกมในตำนานอีกเช่นเคยทุกคนเคยเล่นไหมทุกคนเคยโหลดมาเล่นไหมไอเกมนกที่เราจะแตะหน้าจอแล้วมันก็จะตุ้ยตุ้ยตุ้ยเนี่ยเหมือนในภาพเลยอะแล้วมันจะผ่านท่อต่างๆเหมือนมาริโออะซึ่งในตอนเด็กผมเคยเล่นไว้ที่20 ครั้ง20 ครั้งนั่นเหรอก็รู้สึกว่ามันจะดีนิดนึงอะนะสำหรับผมอะนะแต่วันนี้ผมจะมาทำลายสถิติตัวเอง50 ครั้ง แค่50 ครั้งมันจะแค่ไหนกันเชียวผมแม่มันง่ายๆเบเบ้ตอนเด็กเราเล่นไม่เป็นใช่ไหมตอนโตแล้วนี่เราเล่นเป็นแน่นอนวันนี้เราห้ามหัวร้อนนะครับผมก็นั่นแหละฮะเล่นเกมนี้แบบชิวๆกันดีกว่าไปเราไปเริ่มกันเลยครับผมก็ง่ายๆนะครับผมให้กดแท็บตรงหน้าจอนะมันก็จะเด้งแบบนี้นี่ไง ดีดี นี่หนึ่งแล้ว ได้บอกว่าง่ายวะมาเริ่มกันใหม่ในตาที่2มา สมาธิ สู่ลมปราณสมาธิไป1 2 3เฮ้ยเฮ้ย ได้หนึ่งโอ๊ย เอาใหม่ฮะเอาใหม่ นี่กูโกหกน้องๆใช่ไหมเนี่ยว่ากูเล่นได้20อะ
อีตอแหล
ดาเมจแค่10ก็บุญหัวแล้วดูทรงเลยไป ไอ้ก็จะสั้นกันบนคือสั้นในกรอบเป็นภาษาอะไรวะนี่ฮะเกมนี้มันฝึกว่าเราอย่าเป็นคนที่ยอมแพ้อย่าย่อท้อต่อความยากลำบากเป้าหมายจะอยู่ไกลแค่ไหนเราต้องไปให้ถึงแต่ตอนนี้กูยังไม่ได้ไปไหนเลยตอนนี้ กล้ามเนื้ออ่อนแรงได้ไงโอเคเราจะไม่หัวร้อน ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกมาหนึ่งแล้ว ค่อยๆไปฮะ สี่อ้าว สี่แล้วสี่แล้วสี่อีก ต้องได้แล้วแหละจังหวะนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาว่ะโอ้โหอ่ะผมขอแค่10อ่ะขอแค่10จบ เฮ้ย เอ้ยมึงโดนกันไหมครับผม นี่กูได้มาได้แค่4ใช่ไหม ตอนนี้สถิติของผมได้4นะครับ ครับแค่นั้นแหละครับ ใจนิ่งๆเข้าไว้ฟัง พุทโธธัมโมสังโฆ <laughs> มันลงมาไม่ทันนะ เฮ้ยเฮ้ยมาว่ะ6แล้ว ได้เท่าไหร่ได้10ว้าว โอเคได้10แล้วเราจะไต่ขึ้นไปเรื่อยๆโอ้ดีใจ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 ได้10แล้วทุกคนต้องเล่นได้ถึง20นะถึงจะเท่าตอนเด็กตัวเองผมไม่รู้ว่าโทรศัพท์ผมพังไปกี่เครื่องแล้วนะตอนนั้นอะ8 ได้9ทุกคนเกือบแล้วเกือบแล้วอย่าลืมโหลดมาเล่นแล้วมาแชร์กันว่าทุกคนได้เท่าไหร่ถ้าได้เยอะกว่าผมนะนั่นแหละก็ได้เยอะกว่าผมนั่นแหละแค่นั้นแหละ เอาล่ะการที่เราจะผ่านเกมนี้ได้เราต้องตั้งสมาธิแล้วก็ ใจจดใจจ่อเกมให้มากที่สุดมาผมจะเตรียมพร้อมนะ จิตปล่อยว่าเรื่องบังเอิญไม่มีจริงเอาอีกแล้ว <laughs> อาจารย์ดูเกวเข้าสิงมา ต้องได้ละ เฮ้ยมาว่ะ มาตักสันหน่อยโยบ ก็มีแต่ปลุชเขามีแต่ปลัช
ขเมตำปรุดขเมตำปรัชขเมตำปรุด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 
มาดิ คีย์บอร์ดงง โอ้ยได้10เองขอ11เถอะ ไม่กูจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด ง่ายแล้วมึงเป็นกดสองครั้งหาพ่อ 9มันได้9แล้วมันได้9แล้ว มา11 11 11อยู่ต่อหน้ากู 11อยู่ต่อหน้ากูแท้ๆกูไปไม่ได้หมายความว่าอย่างไง กูไม่ปล่อยวางแล้วกูไม่ปล่อยวางแล้ว เนี่ย เปลี่ยนสีนกตั้งแต่ตอนไหนวะกูกำลังพูดเลยอ๋อเปลี่ยนสีนกได้คิวจะเอาสีแดงเพราะมันตัดกับสีเขียวนะฮะนี่ ไปเลยนกสีแดงของฉัน มันพอมึง มันต้องทำได้ดิวะ แค่11เองอะ หรือว่าเกมนี้มันยากเกินไปหรือเปล่าวะผมไปเล่นเกมไหนกันเนี่ย คีย์บอร์ดโง่ เสียงเอา ผมตั้งใจละ เฮ้ยเอาดิ ไอ้มันจุดสนิทกันหน่อยอ่ะ <laughs> มาวะ มาวะ มันได้เก้าแล้ว โอ้ กูกำลังจะพูดเลยว่ากูได้เยอะกว่าเดิม11ได้11 11 ทำได้เปล่า เมื่อเราได้เยอะขึ้นนะครับเราจะมีความพยายามในครั้งต่อไปนะทุกคนเกมนี้มันสอนให้รู้ว่า มึงจะโหลดมาเล่น <laughs> ผู้เล่นเกมนี้มันสอนให้รู้ว่าถ้าเรายอมแพ้เราก็จะได้เท่าเดิมแต่ถ้าเราลองใหม่อีกครั้งลองใหม่อีกครั้งแม้ว่าจะแพ้เท่าไหร่อย่างน้อยอ่ะสิ่งที่เราทำอ่ะมันอาจจะส่งผลถึงอนาคตได้โอ้โหตีความเกมแค่กระโดดจิ้วจิ้วแค่นี้ มาวะ มาวะ แค่ติ่งแนทอะแค่ติ่งแนทติ่งแนทติ่งเดียวอะ
ติ่งแนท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 
เอาทุกคนมันไม่มีเสียงอะ อะไรนี่ เก็บเชี่ยอะไรวะเนี่ย 11 11 11 11 11 ว้าวถ้าได้12ผมปิดคลิปเลย5อู้ทำไมมันขึ้นไปสูงจังวะ เอ้ยจะมาช่วยยัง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 5 ขออย่ายอมแพ้แค่นั้นพอ นายต้องทำได้ฟังนายต้องทำได้12นายต้องทำได้ คันจมูกจัง คันจมูกชิบหายแล้ว12 12ว้าว เอาละครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับมาแชร์กันนะครับว่าใครได้เท่าไหร่แล้วเจอกันใหม่ค่ะ กูกลายเป็นผู้หญิงแล้วเหรอ